โอ้ยอันตรายครับเสี่ยกบ รถจะล้มมันจะล้มมันจะล้มเดี๋ยว เอาสเตย์ โอ้ย เดี๋ยวสเตย์ใช้สเตย์ เอาสเตย์มาดึง โอ้ยเกือบล้มมันยังเมา
นั่นล่ะเขามีวะ
มีสเตย์ โอ้ยเกือบเป็นล้มเหมือนกันนี่
เห็นอยู่บางอยู่คุยโทรศัพท์กับไอ้ผมโทรมาหาพอดีว่าหัน
โอ้ย ให้ตัวนุ่มยืนทั้งขางอยู่นั่น เดี๋ยวดึงเอาดึงเอา บ่ต้องดิ้นบ่ต้องดิ้น มันค้ำกับโปก บ่เกินบ่เกิน มันค้ำมันค้ำมันล็อกล้อไว้ เดี๋ยวดึง นี่เรามาเกาะ
ไอ้กบโทรมาพอดีก็เลยว่า เดี๋ยว ไปล้างรถก่อนมา
มันจริงไงดิไปขึ้นทั้งรถ
แล้วขันยันหัวเปลี่ยนแล้ว
แมน เอาไปขึ้นรถ เดี๋ยว ไป ไปเอกไปเอก ไป เออ ว่ายกเลยยกเลยต่อยกเลย โอ้เกือบไปแล้ว เกือบปิ้นแล้ว เกือบปิ้นแล้ว เดี๋ยวปลดเสื้อกัน <laughs> ไอ้อยู่มันอยู่กับเสี่ยวคนน่ะ <laughs> โอ้หวาดเสียวแห้งเกือบปีนพี่น้อง เกือบไปแล้วเสี่ยต่อ เอา ไอ้เตี้ยหายไปเลยมันจะหายทั้งรถนี่ล่ะ เกือบไปแล้วครับเกือบปริกเกือบปริก เอา โอ้ถ่ายให้ดูไม่ทันครับเมื่อกี้นี่ ผมถึงก็ต้องจอดรถลงมาเลยอ่ะ เกือบไปเลย โอ้ นี่เลยครับ ความเสี่ยงของงานดินผมถึงบอกว่ามันประมาทไม่ได้นะครับ ประมาทไม่ได้เลย ขนาดผมเองผมยังต้อง พยายามมองนะครับ พยายามเปิดประตูลงมามองเรื่อยๆ พอดีถอยไปแล้วไปเจอตรงดินหักไงครับ ไปเจอตรงดินหักพอดีเลย แล้วทีนี้ก็ ยกดั้มสู้เลย มันไม่ได้นะ อันตรายครับ ต้องพยายามดูดีๆเลยแหละ ผมยังต้องเปิดกระจกดูตลอดอ่ะ ลงไปยืนลึกไม่ได้นะครับ ระยะยืนจากห่างจากปากบ่อก็ต้อง2 เมตรแล้วอ่ะ เมื่อกี้ผมถึงกับต้องบีบแตรรัดเลย เพราะว่าถ้าไม่บีบแตรนี่น้องไม่รู้หรอกเพราะว่ารถบางที มีแต่ยกอะไม่ทันได้มองดูดัมตัวเอง โอ้ย ดีนะรถไถไปค้ำไว้ให้เมื่อกี้ครับ เจ้าหนุ่มเอารถไถไปค้ำไว้ให้ ก็เลย ยืนอยู่ได้นะครับ แล้วก็เอาดัมลง เกือบสิ้นชื่อแล้ว <laughs> เมื่อวาน รถดัม นะครับทีมงานพรรคพวกกันนี่ก็ล้มไปคันหนึ่งครับ แต่วิ่งอยู่อำเภอบุญทลิกนะ รถ นั่นแหละ ถอยครับแล้วเบรกไม่ดี ตกถนนไปเลยนะครับตกที่ชันตกลงไปเลย ทำให้รถพลิกคว่ำนะครับเมื่อวานนี้ แต่ว่าคนก็ไม่ได้เป็นอะไรมากมายนะครับ อันตรายมากนะครับเกือบคว่ำแล้วเสี่ยต่อ ถ้าล้มมานี่ก็โอ้ คือถามว่าล้มแบบเนี้ยมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกครับแต่ คือความเสียหายที่มันจะเกิดกับรถมันมีเนาะ มันมีความเสียหาย มันต้อง อยู่ในสติอยู่ในความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าอุบัติเหตุนี่ เราแค่ประมาทแค่เสี้ยววินาทีเดียวนะครับแค่ลืมตัวนะอย่าว่าประมาทเลยแค่ลืมตัวไป ในเสี้ยววินาทีเพราะว่า เราวิ่งงานดินเนี่ยทุกคนก็ ไม่กล้าประมาทหรอกครับนะครับแต่มันเป็นเสี้ยววินาทีของการ ลืมตัวของเรานะครับ มันก็สามารถทำให้เรา เกิดอุบัติเหตุได้นะครับผม ยิ่งรถเยอะๆแบบนี้ด้วยนะครับวิ่งสลับไปมากันอย่างนี้ด้วยนะอันตรายด้วยนะ ต้องระมัดระวังให้ดีครับ เราส่งสัญญาณเตือนกันได้ เราก็รีบส่งนะ ลงไปช่วยเหลือกันได้ เราก็ต้องรีบช่วยนะครับ เราจะไม่ ปล่อยให้ เพื่อนร่วมงานเรา สู้อยู่คนเดียวนะครับ เราจะต้องช่วยกันดูแลกัน นี่ กลับมาก็ได้ใส่ดินนะครับ แต่ถ้ามันล้มแล้วมันไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรเลย ถ้าเกิดบาดเจ็บมาแล้วก็วุ่นวายกันใหญ่เลย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่ๆน้อง FC ทุกท่านมีความสุขทุกๆคนครับผม bye bye อย่าประมาทกับอาชีพของตัวเองนะครับ จงมีสติแล้วก็ใช้ความระมัดระวังนะ หวังว่าทุกท่าน จะทำงานด้วยความปลอดภัยนะครับผม bye bye ครับ